ประเทศไทยจะโดนผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ มาฟังคลิปนี้ครับ ประเทศไทยนะครับ อยู่ในหมวดของอาเซียนนะครับ ถ้าการเกิดสงครามทางตะวันออกอยู่ตอนนี้ มีการลุกลามนะครับ จนควบคุมไม่ได้ แน่นอนครับ มันมีผลกระทบแน่นอน ถ้าเขาเนี่ยอยากยึดอาเซียน ประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยนะครับ มีทรัพยากรมากมาย ถ้ามันลุกลามเกินจะต้านทานเนี่ย ถ้าเขาอยากได้ในกลุ่มประเทศของเราเนี่ย เราจะสู้เขาแบบไหนล่ะครับ เราจะต้องจับมือเลือกข้างให้ถูกนะครับ คือทางออก เลือกข้างผิดก็อาจจะลำบากนะครับ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้เนี่ย คนไทยทั้งชาติเนี่ย สิ่งที่จะทำได้นะครับ ก็คือการสามัคคีนะครับ สามัคคีบวกกับมีสตินะครับ รักชาติแผ่นดินเกิด อย่างแรกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศเรานะครับ เป็นที่หวงแหนที่สุดของใครรู้ไหม ประเทศเราเนี่ยมี number one ที่จะหวงแหนอยู่เนี่ย ที่ยังพยายามจะดูแลมันตั้งแต่ไหนแต่ไร คือใครรู้ไหม นั่นแหละครับ ทุกคนรู้ดี สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม รู้เปล่าว่าแต่ละประเทศมหาอำนาจเขามีนิวเคลียร์กันมากมายมหาศาล ถ้าปล่อยทีเนี่ย อากาศเนี่ยจะหายใจไม่ได้เลยนะ และมันจะลามไปเรื่อยเลย แผ่นดินนั้นจะอยู่ไม่ได้ อากาศจะหายใจไม่ได้ จะไปอยู่ไหนกันล่ะครับ อาวุธประเทศเราก็ไม่ได้มากมาย ไม่ได้ทันสมัย หลายคนที่แบบไม่เข้าใจว่าใครเนี่ยดูแลประเทศเราอยู่ ตอนนี้เข้าใจกันหรือยังนะครับ เข้าใจกันหรือยังครับว่าเขาดูแลอยู่ ท่านดูแลอยู่เนี่ย ท่านต้องหวงแหนแผ่นดินอยู่แล้ว เปรียบเสมือน เขาเรียกว่าเป็นของของท่าน ท่านต้องดูแลนะครับ ทุกคนรู้อยู่นะ นั่นแหละครับ คือข้อดี แทบจะเป็นข้อดีข้อเดียวเลยด้วยซ้ำที่ประเทศไทยเนี่ย จะมีโอกาสปลอดภัยกว่าหลาย ๆ ประเทศ เพราะอย่างนี้ครับ ถ้าประเทศไหนก็ตามครับ ที่มีแต่ประธานาธิบดีเนี่ย เขาวิ่ง ถ้าเขาสู้ไม่ได้เขาก็หายเข้ากลีบเมฆครับ แต่ถ้าประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีเจ้าของประเทศ ผู้ดูแลแผ่นดิน เขาจะหวงแหนและพยายามรักษามาตั้งแต่ไหนแต่ไร โดยการพยายามเนี่ย contact deal นะครับ เขาเรียกว่าเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศเพื่อรักษาแผ่นดิน ดังนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ และต้องเห็นคุณค่า และต้องรักสามัคคีกันนะครับ สิ่งเดียวที่จะทำได้ครับ คือรู้รักสามัคคี รู้คุณแผ่นดินเกิด และรู้รักสามัคคีกัน อย่าทะเลาะกันเองครับ